พร้อมนะคะ จังหวะแรก dolphin จะโผล่ จังหวะที่สองดิ่งตัวลงไป และสามสปริงตัว บิดตัวโชว์ อย่ากระพริบตา กล้องก็ดีโทรศัพท์ก็ดีพร้อมนะคะ รวมทีมและ dream team กัน น้องใหม่น้องนินช่วยขยับ สีแดงขาวให้หน่อยนะคะ ตอนปิดท้ายค่ะ ในชุด Spinning Show ขอบคุณค่ะ เอาแล้วนะคะไปต่อที่สกีโชว์ปิดท้ายรายการ เป็นชุดที่ยากที่สุด ท่านจะได้ลุ้นไปกับน้องเทรนเนอร์ น้องเทรนเนอร์ของเรานะคะ จะยืนบนหลัง dolphin โลมาสองกับเทรนเนอร์หนึ่งครับ หลังจากโชว์จบเราจะเปิดบริการถ่ายรูปกับโลมาตามสัญญาที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้ตั้งแต่ต้น ถ้ามีท่านใดถ่าย เราจะบริการถ่ายต่อ จนถึงเที่ยงตรง แต่ถ้าเกิดว่าบังเอิญไม่มีท่านใดถ่าย เราจะขออนุญาตกลับมาโชว์ต่อจนถึงเที่ยงตรงเช่นเดียวกัน มาตามสัญญาสัญญานะคะ ไม่ว่ากันนะ อ่ะโอเค สกีโชว์น้องโลมาวัย4 เดือน ชื่อเจ้าเฟี้ยวหลบหน่อย เรียกกันว่าเฟี้ยวจริง ๆ ยังไม่มีชื่อจริงนะ ช่วยตั้งชื่อน้องหน่อยนะคะ เข้าไปเป็นเพื่อนกับเราในเพจนะคะ เดี๋ยวเปิดตั้งชื่อแล้วลุ้นรางวัลได้ค่ะ ปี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 ดอนอ นาย F เราจะ F เธอไว้ FC เธอ CF เธอ และการแสดงของเราก็จบลงตรงนี้ สิงห์สมุทรพุทธซ้อน